สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ ค่ะอย่างที่ดิฉันบอกว่าเรื่องนี้ไม่เงียบแน่นอนนะคะในเรื่องการถีบหัวเรือส่งเนี่ย เดี๋ยวไปฟังกันว่าถึกได้รับรู้แล้วรู้สึกอย่างไร ดิฉันได้พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเรื่องนี้ยังไงต้องถึงหูพวยถึกแน่นอนดูจากคอมเมนต์ของ เอฟ ซี พอตอที่เข้าไปด่าไอ้ขาหมูทั้งหลายเนี่ยนะคะยังไงซะเนี่ยหลังไมค์ไฟลุกแน่นอนไอ้พวยกับอีถึกเนี่ย ถึกก็มาพูดจริงๆว่าผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ก็เป็นห่วงเป็นใยคือเป็นห่วงจิตใจของไอ้พวยเพราะรู้ว่า ไอ้พวยเนี่ยมีความผูกพันมี อะไรกับไอ้สารวัตรมากมายขนาดไหนเป็นคู่จิ้นเป็นคู่อะไรหลายๆอย่างที่เขาพูดที่เขาคุยที่เขา อะไรอย่างนี้กันคือมัน มากกว่า การเป็นแหล่งข่าวกับผู้สื่อข่าวมากกว่านั้นเยอะนะคะ มากกว่าความ ถูกใจอะไรเป็นพิเศษมันมี คลิกๆอะไรบางอย่างระหว่างเขาสองคน แล้วพอมาเจอถีบหัวเรือส่งแบบเนี้ย ทุกคนเห็นไหมคะความเป็นห่วงทุกคนเนี่ย จะเป็นห่วงจิตใจของไอ้พวยมากกว่าของอีเถิก แล้วตอนนี้อีเถิกก็ออกมาพูดไอ้ขาหมูก็ ออกมาไลฟ์เช่นกันแต่เดี๋ยวเราไปฟังอีเถิกก่อนแล้วค่อยฟังไอ้ขาหมูที่หลังนะคะ
เอ่อการคบคนเพื่อให้รู้จักนิสัยใจคอก็แล้วกัน อาจจะข้างหลังเป็นอย่างนี้ข้างหน้าเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็พอจะเดาๆได้เดาได้ วันนี้เห็นทุกคนโทรมาหาลุงเยอะมากแล้วก็บอกอย่าคิดมากบอกลุงผ่านอย่าคิดมากไม่เป็นไรหรอกนะทุกคน นักข่าวคือนักข่าวเราคือเรานะอาชีพของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคนเราเขาเรียกว่าอะไรเมื่อถึงเวลาที่เขาต้องรักตัวเองนะ เราก็ไม่อยากจะไปไอ เขาเรียกว่า ทำอะไรให้มัน ด้วยตัวเราเองเป็นคนที่ขี้เกรงใจทุกคนเป็นคนที่ขี้เกรงใจเป็นคนที่แบบว่าโอเคถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยากรักตัวเอง ก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาเขารักตัวเอง เราก็คือรักตัวเองเหมือนกันรักตัวเองเหมือนกันก็อย่าไปยุ่งวุ่นวายอะไรที่มันไม่มีความสุขเราก็ปล่อยมันไปอะไรที่เราเห็นแล้วเราแบบเออไม่ค่อยสบอารมณ์อะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยมันไป นะนิสัยใครจะเป็นยังไงนะ คนอื่นจะพูดยังไงไม่มีใครรู้เท่ากับตัวเราที่ เอ่อเจอเอง พบปะเองรับรู้เองนะคะ ต่างๆนานา แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยปล่อยไปตามปล่อยเป็นไปตามธรรมชาติทุกคนนะแต่ละวันแต่ละวันแล้วก็ทำงานแล้วก็ รอฟัง ผลของ ผลในคดีอุทธรณ์นะในช่วงอุทธรณ์อยู่ไม่ใช่คดีอุทธรณ์แต่ช่วงอุทธรณ์อยู่ นะก็ปล่อยไปตามนั้นแหละนะก็ห่วงแม่แม่ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงลุงก็ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ทุกคนเป็นห่วงลุงนะแล้วก็ มีหลายคนนะ เข้าใจสงสารลุงว่าโดนโดนแทงข้างหลังบ่อยๆอะไรไหมบางทีก็เอ่อ เบื้องหลังเบื้องหน้าอะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายทุกคน ก็จริงๆป้ากับลุงเนี่ยรู้มา นานนะคะเบื้องหลังกับเบื้องหน้า ของใครต่อใครบางทีบางบางทีถ้าไม่พูดอ่ะมันก็ทำร้ายเราแต่เราก็บางทีจำเป็นต้องอดทนต้องอดทนปล่อยให้ ไอ้เรื่องพวกเนี้ย มันเหยียบผ่านเราไปก่อนความอดทนมันก็มี ต้องมีให้มากไม่ใช่ก็มีต้องมีให้มากทุกคนก็เชื่อว่ามันจะผ่านไปได้นะส่วนเรื่องเนี้ยทุกคนมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่เราไม่เอามาติดใจใส่ใจว่าเรื่องมันผ่านมามากแล้ว ป้าก็เข้าใจทุกอย่างดีคนเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรก็ตามหน้าที่การงานก็ต้องมาก่อนมาก่อนอยู่แล้ว สำหรับ ต่อไปนะคะทุกคน แม่ๆทุกท่านนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปก็เดินหน้าของเราปกติทำมาหากินของเราปกติเราก็อยู่ในช่องของเราปกติถ่ายคลิปถ่ายอะไรปกติ คือเราไม่ได้เอาเรื่องคนอื่นมาพูดไม่ได้เอาเรื่องคนอื่นมา ทำเป็นประเด็น เราอยู่ของเราแบบนี้กับยูทูบเบอร์ ทำสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ให้มันมีความสุขแล้วก็สบายใจ ก็มีอยู่แค่นี้ชีวิตเรา เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่ถ้าอยู่เฉยๆแล้วมีคนมาสร้างความเดือดร้อนให้เราอะไรเงี้ย ถ้ามันหนักเกินไป เราก็ ค่อยมาคุยกันแต่ถ้ามันปล่อยผ่านได้เราก็ปล่อยผ่านกันไป แต่หลายคนก็เข้าใจว่าทุกคนก็เป็นห่วงลุงอะเนาะ ถ้าลุงได้ฟังลุงจะรู้สึกยังไงอะไรประมาณนี้แต่ป้าก็คุยกับลุงเรียบร้อยแล้ว สำคัญคือใครพูดอะไรก็ เราก็ ไม่อยากให้ใครต้องมาเดือดร้อนเพราะเราเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่เขาพูดออกไปก็ให้คิดซะว่ามันเป็นหน้าที่การงานของเขา แล้วก็ ส่วนเรา ก็ทำหน้าที่ของเราต่อไปคือหาเลี้ยงชีพต่อไป
ค่ะ ถ้าฟังจากถึกพูดแล้วดูดีเหมือนกับเข้าใจปล่อยผ่านได้ รับรู้แล้วก็คือ ปล่อยวางได้ แต่ถ้าดูสีหน้าเราจะเห็นว่าเธอเจ็บช้ำน้ำใจ ทั้งตัวเธอเองทั้งแทนผัวเธอด้วยนะคะ ถ้าขนาดอีถึกยังมีสีหน้าทำใจไม่ได้ขนาดเนี้ย ไอ้พวยจะขนาดไหนคะดิฉันมองว่าพอรู้เรื่องเนี่ย เขามีเบอร์ของ น้องน้ำแข็งอยู่แล้ว น่าจะมีการโทรกันจ้าละวัน แล้วก็ ตั้งคำถามขอคำตอบ น่าจะมี อย่างนี้นะคะ ซึ่งเวลาเห็นสีหน้าเจ็บปวดของเขาเนี่ย ดูแล้วเขาพยายามจะกลั้นอะไรหลายๆอย่าง ก็รู้สึกน่าสงสารในระดับหนึ่งตรงที่ดิฉันรู้สึกสงสารตรงที่ว่า ถามว่าทางทีมช่องข่าวมีความจำเป็นอะไรไหมที่ต้องออกมากระทืบเขาตอนนี้ คุณต้องการอะไรในการคือเรื่องมันผ่านไปตั้งนานแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้มีใครไป เอ่อชี้หน้าตอนที่คนเขาชี้หน้าว่าคุณเอ่อไปสร้างปีศาจอย่างงู้นอย่างนี้คุณไม่ได้ตอบอะไร ตอนนี้ทุกอย่างมันเงียบลงเขากำลังรอฟังคำพิพากษาอุทธรณ์กันอยู่ อยู่ไม่อยู่คุณออกมาบอกให้รู้ว่าคุณรู้ จากตำรวจตั้งนานแล้วว่าไอ้เนี่ยจะโดนเพ่งเล็งไอ้นี่จะโดนแน่คุณส่งคนเข้าไปใกล้เพียงเพื่อที่จะได้อะไรที่มันเด็ดมันด่วนมันไวกว่าคนอื่นถ้ามีการรวบก็จะได้ถ้าอยู่ต่อหน้าต่อตาเลยก็จะได้รู้ได้เห็นได้ข่าวชัดเจน มันเจ็บปวดนะคะ ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ช่องข่าว มีความจำเป็นอะไรต้องมากระทืบเขากันขนาดนั้นตรงจุดนี้น่าสงสารแต่ในจุดหนึ่งดิฉันอยากบอกว่าสมน้ำหน้าตอนที่คุณมีนักข่าวอยู่ในมือไปไหนไปกันสอนนั่นสอนนี่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเหนือกว่าฝั่งผู้สูญเสีย คุณสามารถที่จะ ให้ข่าวเพื่อเป็นประโยชน์เป็นเรื่องดีแก่คุณนะคะอย่างเช่น อย่างเช่นในเรื่องที่ไอ้พวยเคยพูด เรื่องที่ไอ้พวยยกตัวอย่างง่ายๆว่าข่าวช่องเนี้ยช่วยคุณอย่างไรตอนที่คุณเคยไปพูดนั่นพูดนี่เกี่ยวกับเรื่องอ้อนแอวจำได้ไหมคะ เกี่ยวกับเรื่องอ้อนแอว มันมีจริงๆที่คุณพูดว่า คุณ วันนั้นคุณไป ถ้าคุณพาหลานไปหลานคงไม่หายอย่างนั้นที่คุณบอกคุณไปเติมลมรถอะไรคุณพูดเป็นว่าวันนั้นจริงๆคุณอาจจะพูดด้วยความพลาดนั่นแหละ แต่พอเป็นเรื่องเป็นราวอะไรอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เพราะคุณยังไปพูดกับคนอื่นอีกนะคะ คุณยังไปพูดกับคนอื่นอีกเพราะฉะนั้นจริงๆคุณพูดว่าวันนั้นคุณไปเติมลมรถ ถ้าคุณเอาหลานไปด้วยคงไม่เกิดเรื่องนี้ แต่พอเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาคนเขาตั้งข้อสังเกตว่าให้โกหกหรือเปล่า วันนั้นมึงได้ไปอะไรยังไงที่ไหน กลายเป็นช่องอมรินทร์เนี่ยเอา ตัวต้นข่าว ว่าเนี่ยที่ลุงพูดลุงไม่ได้พูดว่าวันนั้นลุงพูดก่อนหน้านั้นวันก่อนหน้าลุงไป อมรินทร์ก็มาแก้ข่าวให้ โดยทีมของคุณพุทธของไอ้นี่แก้ข่าวให้คุณก็ได้ประโยชน์จากส่วนหนึ่งในการที่มีนักข่าวอยู่ในมือช่วยแก้ข่าวให้คุณ จริงไหมคะ คุณ เหมือนกับคุณสั่งสื่อได้ สั่งได้ในทางอ้อมในการให้ข้อมูลอะไร ล่อหลอกอะไร บางอย่าง คุณมีกระบอกเสียงชัดเจน ในขณะที่ฝ่ายผู้สูญเสีย ไม่ค่อยจะมีอะไรเพราะเขาไม่ค่อยอยากคุยกับสื่อไม่ค่อยจะพูดอะไรเท่าไหร่ แต่คุณเนี่ย พร่างพร่างพร่างออกไป กับสื่อที่อยู่ข้างตัวคุณได้วันนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าสมน้ำหน้า ตอนคุณมีเขาอยู่คุณคิดว่าคุณคุณรอดแน่คุณ คุณมีสื่ออยู่ในมือเอาเข้าจริงๆตอนนี้ถ้าคุณจะรู้สึกเจ็บใจว่าถูกเขาหลอกใช้ก็ต้องพูดคำว่าสมน้ำหน้า มันก่ออะไรไว้มันก็ต้องได้อย่างนั้นนะคะแต่ดูสีหน้า สมพรดีๆสมพรรับไม่ได้หรอกค่ะ มันกลุ่นกลุ่นอยู่ในใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เอาตัวนี้มาเปิดแล้วทำเป็นเรื่องฮือฮาคือน้ำตาลเปรี้ยว อย่าลืมว่าหนามยอกอกเนี่ยคือน้ำตาลเปรี้ยว สมพรหักน้ำตาลเปรี้ยวไม่ลง คลิปที่ไอ้ขาหมูเอามาลงก็ดูดมาจากของน้ำตาลเปรี้ยวถ้าน้ำตาลเปรี้ยวไม่เอามา จาก ต้นฉบับเอามาลงมันคงจะไม่แพร่มาใน YouTube และคงจะไม่แพร่มาถึงพวกแม่แม่ เอฟ ซี ให้ต้องมา โทรมาเป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงสภาพจิตใจ กับอีกแค่น้องนักข่าวคนหนึ่งก็ถ้าคุณบอกว่าคุณรู้ว่าเป็นอาชีพเขา คุณก็ไม่น่าจะต้องเป็นห่วงเป็นใยหัวใจกันของไอ้พวยกันสักขนาดนั้น แต่นี่มันแปลว่าน้องนักข่าวคนนี้มีความสำคัญมากกว่านักข่าวในหัวใจของไอ้พวยหรือเปล่า ตรงนี้นี่แหละค่ะแล้วเย็นนี้ไอ้พวย จะออกฤทธิ์ออกเดชไหม จะพูดอะไรไหม เหมือนเคย รักชิด ชิดเหมือนน้องเหมือนพี่เหมือนน้องวันนี้ไม่ออกชื่ออะไรอีกเลยกับหลายๆคนที่ออกไปกลายเป็นอะไรที่ ไม่เหยียบเงาไม่เผาผีนะคะ พอถึกเริ่มมาพูดแบบนี้ว่ามี เอฟ ซี โทรบอกและเป็นห่วงเป็นใยกันนั่นก็คือน่าจะเป็นพวก เอฟ ซี ที่ เข้าไป ด่าไอ้ขาหมูไอ้ขาหมูถึงต้องขึ้นไลฟ์ โวยวายทำนองว่า เหมือนกับท้าทายว่าถ้าเกิดฉันไปทำอะไรผิดแกก็ไปแจ้งความสิเหมือนกับไม่ไม่ได้สนใจแล้วก็เลี่ยงที่จะพูด ถึงไอ้พวยพูดถึงลุงช่าง ไม่ได้อธิบายเพียงแต่จะบอกว่าสื่อเนี่ยเออ เชื่อได้เชื่อไม่ได้อะไรยังไง ถ้าวันนี้พวยขึ้น ดิฉันว่าไอ้ขาหมูต้องเป็น กระโถนท้องพระโรงที่รองรับอารมณ์ของไอ้พวยอย่างแน่นอนในเรื่องนี้นะคะเพราะว่า เหมือนโดนน้ำแข็งติดคอน่ะ เหมือนโดนน้ำแข็งติดคอต้องรอให้ค่อยๆละลายละลายละลายถึงจะผ่านไปได้ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะ แต่ยังว่านะตอนที่คุณมีพวกเขาพวกสื่ออยู่ในมือคุณคิดว่าคุณเป็นพระเจ้าคุณชนะแน่เกมนี้ พอคุณมารู้ว่าเขาเข้าไปหาคุณเพราะเขาอยากได้ข่าวจากคุณเพราะเขามั่นใจว่าคุณ คือไอ้ตัวแสบไอ้ตัวการไอ้ฆาตกรอย่างแน่นอนตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้คุณเจ็บจี๊ด